ลงมือทำกับข้าวกันเลยนะจ๊ะ วันนี้จะทำตับผัดดอกหอมนะคะคุณผู้ชม วันนี้ใช้น้ำมันหมู กระเทียมลงไปเลย คุณผู้ชมได้กับข้าวอะไรทานกันคะ คอมเมนต์มาบอกเล่า เก้าสิบ กันบ้างก็ได้นะคะคุณผู้ชม เผื่อจะเป็นไกด์ไลน์ให้กับเราด้วยเหมือนกัน ตับเนี่ยพอเราใส่แช่แข็งไว้นะคะคุณผู้ชมพอออกมาแล้วมันก็จะเป็นสีแบบดำๆอย่างนี้เลยเนาะมาปรุงรสชาติกันเลยนะเครื่องปรุงก็เหมือนเดิมของเราเลยนะคะ รสดีน้ำมันหอยซอสฝาเขียวน้ำตาลหน่อยอืมกลิ่นพอได้เลยนะคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บช่องของเรานี่คลิปแบบเรียวๆเลยนะคะคุณผู้ชม เสียงเพลงก็ไม่ได้ใส่ ไม่เก่งเทคโนโลยีสักเท่าไหร่ค่ะ เอาละเอาละดอกหอมเข้าเลย นี่นะคะหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ชิมรสชาติก่อนนะ เลิศ เดี๋ยวรอให้ผักมันยุบสักนิดนึงนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชม ได้แล้วนะ ผัดไปผัดมาก็น่าทานเหมือนกัน ปิดเตาก่อนแล้วเดี๋ยวตักใส่จานกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมกับข้าวของเราวันนี้ ดอกหอมผัดตับนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ กับข้าวเสร็จแล้วคุณผู้ชมตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ หอมด้วยนะคะคุณผู้ชม